เป็ดพาดู ก่อนที่จะไปรับฟังการสปอยฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับและวันนี้จะพาทุกคนไปฟังสปอยการ์ตูนเรื่องใหม่ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้และได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยนั่นก็คือโตเกียว รีเวนเจอร์ภาพตัดมาที่ผู้ชายคนหนึ่งทาเคมิจิพระเอกของเราที่ได้ใช้ชีวิตแสนรันทดอาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์กากะไปทำงานก็โดนกดขี่ข่มเหงราวกับเป็นคนโง่ซึ่งเป็นชีวิตที่เฮงซวยและไม่มีอะไรดีเลยในระหว่างที่เขากำลังระลึกถึงความสิ้นหวังของตัวเองก็ได้มีใครบางคนผลักเขาให้ตกไปที่รางรถไฟที่รถกำลังวิ่งเข้ามาพอดีก่อนที่รถไฟจะวิ่งเข้าหาเขาแล้วนั่นก็ทำให้เขาย้อนเวลากลับไปหาตัวเองในร่างเมื่อ สิบสอง ปีก่อนตอนสมัยอยู่ม.ต้นและเขาก็ได้โผล่ไปอยู่ในกลุ่มของเพื่อนก่อนที่ทาเคมิจิจะได้ตัดสินใจวิ่งไปที่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็คือทาจิมานะนางเอกที่เป็นแฟนของตัวเองที่จะตายอีก สิบสอง ปีข้างหน้าทาเคมิจิได้ตัดสินใจบอกวันตายของนางเอกเพื่อหวังที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างและบอกให้เขาปกป้องพี่สาวตัวเองไว้ให้ได้หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อนาคตที่นาโอโตะโตแล้วก็ได้มาขอร้องทาเคมิจิให้ร่วมมือกับเขาเพื่อที่จะช่วยชีวิตนางเอกไว้ให้ได้นาโอโตะได้เล่าให้ฟังว่าถ้าซาโนะกับคิซากิไม่พบกันกลุ่มโตเกียวมันจิก็จะไม่เกิดขึ้นทาจิมานะก็จะไม่ตายพระเอกจึงได้ร่วมมือกับนาโอโตะเพื่อที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ให้สองคนนั้นได้พบกันก่อนที่พระเอกจะได้หาทางย้อนเวลากลับไปและก็ได้พบว่าการจับมือกับนาโอโตะเป็นสื่อกลางในการเดินทางข้ามเวลานาโอโตะได้เชื่อมั่นว่าทาเคมิจิจะช่วยพี่สาวของตนไว้ได้และการข้ามเวลาก็ได้เริ่มต้นขึ้นภาพตัดมาที่บ้านของทาจิมานะที่พระเอกกำลังยืนอยู่ในสภาพสะบักสะบอมแล้วนางเอกก็ได้เดินเข้ามาเจอพระเอกแปลกใจที่ได้เห็นนางเอกก่อนที่นางเอกจะได้ดุพระเอกเพราะเห็นสภาพพระเอกแล้วก็เกิดความเป็นห่วงพระเอกของเราก็เลยได้ตีเนียนบอกว่าแค่นี้สบายปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับว่านางเอกถึงกับถอนหายใจบ่นเลยทีเดียว มันก็น่าโดนบ่นอยู่นะเห็นสภาพแบบนี้ก่อนที่ทั้งสองจะได้พูดคุยกันและเราก็ได้รู้ว่านางเอกนั้นเรียนคาราเต้มาแล้วเธอเองก็อยากเป็นผู้ชายบ้างเพราะว่าเธออยากปกป้องพระเอกได้ด้วยพระเอกที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ให้สัญญาว่าจะปกป้องนางเอกเช่นกันซีนนี้เล่นเอาเขินกันเลยทีเดียวก่อนที่เราจะได้เห็นรอยยิ้มของทั้งคู่มองตารู้ใจแหละดูออกนางเอกจะได้ขิงกับพระเอกว่าถ้าตัวเองเป็นผู้ชายก็คงจะแข็งแกร่งกว่าพระเอกเพราะว่าพระเอกนั้นเป็นคนขี้แยแก้ตัวว่ามันเป็นเรื่องก่อนหน้านี้และบอกให้นางเอกลืมลืมมันไปแน่นอนครับว่านางเอกไม่ยอมลืมหรอกซีนความสัมพันธ์ก็แบบนี้แหละก่อนที่ทั้งสองจะได้แยกย้ายกันพระเอกที่กังวลเรื่องของนางเอกก็ได้หันไปมองนางเอกด้วยความเป็นห่วงก่อนที่จะเห็นนางเอกโบกมือให้กับเขาก่อนที่เขาจะเดินต่อไปและหยุดเดินที่ทางม้าลาย ทาเคมิจิร้องไห้เสียใจและคิดว่านางเอกไม่สมควรที่จะต้องมาตายแบบนี้ภาพก็ตัดมาเช้าวันรุ่งขึ้นณสนามที่เกิดการประลองกันพระเอกของเราก็ได้ตะโกนหยุดไว้ก่อนที่จะได้พบกับรุ่นพี่คิโยมาสะและพระเอกของเราก็ได้ท้าดวลด้วยเล่นเอาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างตกใจกับสิ่งที่พระเอกพูดออกมา พระเอกได้ตัดสินใจว่าจะไม่หนีแล้วการต่อสู้ของพระเอกก็ได้เริ่มขึ้นพระเอกก็ได้ถูกสอยจนตัวลอย แต่ก็ทำให้พระเอกรู้ว่าตัวเองไม่สามารถเอาชนะรุ่นพี่ได้แค่หมัดแรกก็รู้ว่าพลังแตกต่างกันมากขนาดไหนกลับเป็นฝ่ายพระเอกเองที่ถูกไล่ต้อนจนยับเยินจนหลายๆคนแทบจะอดทนดูไม่ได้เพื่อนพระเอกถึงกับบอกว่าให้ยอมล้มๆไปซะแต่พระเอกนั้นไม่ยอมเมื่อรุ่นพี่เห็นแบบนั้นก็คิดที่จะปิดเกมพร้อมกับเสียงเชียร์รุ่นพี่ได้เข้ามาอัดพระเอกอย่างต่อเนื่องพระเอกได้พยายามที่จะต่อสู้อาซึชิที่เป็นเพื่อนพระเอกที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ถือมีดพกออกมาแต่เขาก็ต้องหยุดเพราะเห็นแรงใจที่พระเอกยอมสู้ไม่ยอมถอยถึงขนาดทุกคนโดยรอบเงียบกันไปหมดงานนี้เล่นเอารุ่นพี่หอบขึ้นเลยพระเอกได้นึกถึงสิ่งสำคัญและเหตุผลที่เขาจะยอมแพ้ไม่ได้และเขาก็ได้เกิดพลังฮึดสู้ซีนนี้แม่งโคตรจะเท่ก่อนที่พระเอกจะท้าต่อว่าถ้าอยากจะเอาชนะเขาก็ต้องฆ่าเขาซะก่อนแน่นอนครับว่าไอ้รุ่นพี่ก็สนองให้ทันทีด้วยการที่หยิบไม้เบสบอลมาเตรียมการจะบวกพระเอกอย่างเต็มที่ก่อนที่พระเอกจะโดนกระทืบต่อ แต่ก็ถูกหยุดโดยผู้ชายผมเปียสีทองคนหนึ่งที่มีลายมังกรที่ขมับเดินเข้ามาซึ่งเขาก็คือรองหัวหน้ากลุ่มโตเกียวมันจิริวงูจิเคนหรือดาเคนพร้อมกับอีกหนึ่งคนที่ติดตามมาด้วยแล้วทันใดนั้นเองทุกคนที่อยู่ในสนามก็ก้มหัวให้เขารู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นรุ่นใหญ่จริงส่วนคนที่ติดตามมาด้วยนั้นก็คือซานโนะมันจิโร่หรือไมกี้หัวหน้ากลุ่มนั่นเองก่อนที่ไมกี้จะเดินมาหาดาเคนก็ได้แวะเตะไอ้รุ่นพี่ก่อนเพราะไม่ยอมทำความเคารพก้มหัวให้กับเขาโหดแท้เล่นเอารุ่นพี่หงอเลยไมกี้ก็ได้ถามชื่อของพระเอกเพราะสนใจในตัวของเขาก่อนที่จะชวนพระเอกมาเป็นเพื่อนกันแล้วไมกี้ก็ได้เดินไปถามรุ่นพี่ว่าเป็นคนจากงานนี้หรอยังไม่ทันตอบก็โดนเตะยอดหน้าไปแล้วเปี้ยงเดียวหลับหลังจากนั้นก็จับหัวและกระทืบต่ออย่างยับเยินเละก่อนที่ไมกี้จะหันมายิ้มแล้วชวนดาเคนกลับมีลาพระเอกด้วยถูกใจแหละดูออกแล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนค่ำพระเอกก็ได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนซึ่งทุกคนประทับใจในการต่อสู้ของพระเอกมากๆพระเอกก็คิดว่าที่ไมกี้สนใจเขาก็อาจจะเอาเขาไปเป็นทาสมากกว่าอาซาชิก็ได้สารภาพกับพระเอกไปว่าตนเองมีความคิดแวบหนึ่งที่จะไปแทงไอ้รุ่นพี่เพราะไม่อยากทนกับการเป็นทาสอีกต่อไปแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ได้หยุดเมื่อเห็นการต่อสู้ของพระเอกและอาซาชิหรืออัตคุงก็ได้ขอบคุณที่พระเอกได้ปลดปล่อยพวกเขาออกจากการเป็นทาสตัดมาที่เช้าอีกวันหนึ่งณห้องเรียนของพระเอกทาเคมิจิได้คิดที่จะหยุดเรื่องราวทั้งหมดด้วยการหยุดความขัดแย้งของโตเกียวมันจิลงจึงได้พยายามคิดแผนการเพื่อที่จะไม่ให้สองคนที่เป็นตัวท็อปในยุคนี้มาเจอกันแต่ทาเคมิจิก็ทำสำเร็จไปเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการได้พบกับไมกี้แต่ก็ยังติดอยู่ว่าหลังจากนี้เขาจะต้องทำอย่างไรต่อทันใดนั้นก็ได้มีเสียงทะเลาะกันมาจากข้างนอกห้องเรียนแล้วไมกี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นไมกี้มาหาพระเอกเพื่อจะพาตัวไปเล่นกันแน่นอนว่าจัดการพวกปีสามสเกี้ยงเลยขณะอาจารย์สอนอยู่ก็หาได้สนใจไม่ที่ตื้อไม่ใช่อะไรนะเห็นหน้าแล้วคันตีน นี่คือเหตุผลของไมกี้ครับหลังจากกระทืบพวกเขาเสร็จก็ได้สั่งพวกเขาให้นอนคว่ำเรียงแถวแล้วก็ใช้วิธีการเดินเหยียบเป็นพรมมนุษย์โอ้โหโหดจริงก่อนที่ดาเคนจะได้พูดว่าถิ่นนี้เป็นถิ่นของอุดางาวะก่อนที่ไมกี้จะสวนกลับไปว่าไปตื้บไอ้พวกนั้นกันดีกว่าพระเอกถึงกับพูดในใจว่าไอ้พวกนี้นี่เองมันระห่ำไปไหนดูจากหน้าพระเอกแล้วก็ได้แต่ขำจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนคงจะคิดว่าพระเอกอาจจะโดนพวกไมกี้เก็บแน่ๆแต่จริงๆแล้วไมกี้แค่มาชวนที่จะไปเที่ยวด้วยกันในระหว่างที่ไมกี้กับดาเคนกำลังพาตัวพระเอกไปนางเอกก็ได้เดินเข้ามาบอกให้หยุดก่อนที่เธอจะเดินไปตบไมกี้เล่นเอาทุกคนช็อกไปตามๆกันพระเอกของเราก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียวดาเคนเมื่อเห็นเช่นนั้นก็เตรียมบวกอย่างเต็มที่แต่ไมกี้ก็หยุดไปแป๊บหนึ่งและฮินะก็ได้พาตัวพระเอกออกมาดาเคนได้เข้ามาหยุดไว้พร้อมกับที่โมโหแบบสุดๆก่อนที่พระเอกจะได้หยุดดาเคนที่กำลังฉุนและบอกว่าปล่อยมือข้างนั้นเดี๋ยวนี้ไงเจ้าบ้าพอได้สัญญากับฮินะหรือนางเอกของเราไว้ว่าว่าจะปกป้องเธอ เท่อีกแล้วไมกี้ที่เอาจริงเตรียมลุยเดินเข้ามาอัดพระเอกก่อนที่พระเอกจะได้พูดขอให้ไมกี้สัญญาว่าห้ามทำอะไรฮินะแม้แต่นิดเดียวแน่นอนว่าไมกี้ไม่ได้สนคำพูดของพระเอกและเตรียมเข้ามาจะต่อยแต่จริงๆแล้วไมกี้แค่แกล้งล้อเล่นเท่านั้นหืมเอาซะเนียนเลยนะจริงๆแล้วไมกี้เองก็ดูไม่ใช่คนเลวร้ายสักเท่าไหร่ก่อนที่ดาเคนเองก็แซวพระเอกเหมือนกันว่านี่มันยุคสมัยไหนกันแล้วยังมีคนพูดแบบนี้ด้วยเหรอเล่นเอาพระเอกทำตัวไม่ถูกเลยเพราะสิ่งที่พระเอกเคยได้ยินเกี่ยวกับโตเกียวมันจิในสิบสองปีข้างหน้ามีทั้งเรื่องการพนันฉ้อโกงฆาตกรรมเป็นกลุ่มวายร้ายโดยสมบูรณ์แบบที่ขัดกับสิ่งที่พระเอกเจอเอามากๆพระเอกจึงได้ถามไมกี้ว่าทำไมถึงได้ถูกใจตนไมกี้ก็ได้เล่าว่าตนเองเคยมีพี่ชายที่แก่กว่าตัวเองสิบปีแต่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วเขาเป็นคนที่ทำอะไรไม่ชอบคิดแม้ว่าเขาจะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ไม่ลังเลที่จะต่อสู้แล้วนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่คล้ายกับพระเอกนั่นเองพระเอกของเราที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถ่อมตัวไปก่อนที่พระเอกจะถูกแซวว่าน่าสมเพชอยู่นะยิ้มแห้งไปสิแล้วไมกี้ก็ได้พูดคุยบอกความตั้งใจที่จะสร้างยุคสมัยของตนเองที่คนอื่นบอกว่ายุคของเขาเป็นยุคที่เหลวไหลก่อนที่ดาเคนจะได้พูดว่าคนที่ต่อสู้เก่งนะมีเยอะแต่คนที่ต่อสู้แล้วไม่ยอมถอยไม่ว่าจะเจอศัตรูแบบไหนแบบนายมีไม่มากนักหรอกประโยคนี้เป็นประโยคที่เท่ซ่าก่อนที่ทั้งสองจะได้เดินจากไปนี่มันเป็นการเชิญชวนทาบทามเข้าแก๊งชัดๆทาเคมิจิก็ได้คิดถึงเรื่องที่สองคนนั้นพูดแล้วจริงๆแล้วไมกี้เองก็ไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้นและอะไรล่ะที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนไปแล้วพระเอกก็ได้เดินสวนกับผู้ชายใส่แว่นคนหนึ่งซึ่งเขาก็คือคิสกิเทตะนั่นเองเรื่องราวกำลังสนุกเลยนะครับไปตามกันต่อได้ในตอนต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันนะ